ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตได้แสดงแล้ว ซึ่งวิมุตติรส รสแห่งความหลุดพ้น บัดนี้ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรม อันเป็นที่อยู่ เป็นที่พัก เป็นบ้าน ของจิตที่หลุดพ้นแล้วนั้น ธรรมนั้นมีชื่อว่า อุเบกขา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อปุถุชนได้ยินคำว่าอุเบกขา เขาย่อมเข้าใจผิด เขาคิดว่าคือความเฉยเมย เขาคิดว่าคือความเย็นชา ความไม่รู้สึกรู้สา ดุจดั่งก้อนหิน หรือท่อนไม้ ภิกษุทั้งหลาย นั่นมิใช่อุเบกขา ที่เราตถาคตสอน ความเฉยเมย ความไม่ยินดียินร้ายอย่างมืดบอดนั้น มันเกิดจากโมหะ คือความหลง มันคือจิตที่มืด แต่อุเบกขาที่เราตถาคตสรรเสริญ คือความวางเฉยที่เกิดจากปัญญา คือความสงบที่เกิดจากความรู้แจ้ง คือจิตที่สว่าง ภิกษุทั้งหลาย อุเบกขาคือความตั้งมั่นแห่งจิต คือความเป็นกลางอย่างสมบูรณ์ ที่เกิดจากการเห็นตามความเป็นจริง เห็นสุญญตาว่าทุกสิ่งว่างเปล่าจากตัวตน เห็นอนิจจังว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เห็นอนัตตาว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราที่จะไปยึดมั่นได้ เมื่อปัญญาเห็นแจ้งเช่นนี้ จิตย่อมคลายจากการดิ้นรน คลายจากการไขว่คว้าในสิ่งที่ชอบ และคลายจากการผลักไสในสิ่งที่ชัง สภาวะที่จิตไม่ฟูและไม่แฟบ สภาวะที่จิตตั้งตระหง่าน ดุจดังภูผาหิน ที่ลมพายุแห่งคำสรรเสริญ และคำนินทา พัดมากระทบ แต่ก็ไม่อาจทำให้หวั่นไหว สะเทือนได้ สภาวะนั้น ภิกษุทั้งหลาย เราเรียกว่าอุเบกขา มันมิใช่ความเย็นชา แต่มันคือความอบอุ่น อันเปี่ยมด้วยความเข้าใจโลก มันมิใช่ความไร้หัวใจ แต่มันคือหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ที่สามารถรองรับทุกสภาวะของโลกได้โดยไม่ทุกข์ วันนี้เราตถาคต จะแสดงธรรมถึงสภาวะอันประเสริฐและสูงสุดนี้ อันเป็นที่พักพิงแห่งสุดท้าย ของอริยสาวก ผู้สิ้นกิเลสแล้ว
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุเบกขานี้คือธรรมอันเป็นยอดแห่งพรหมวิหาร 4 ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวก ผู้มีจิตหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีพรหมวิหารเป็นเครื่องอยู่ คือมีเมตตา ความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข มีกรุณา ความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มีมุทิตา ความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี แต่ภิกษุทั้งหลาย หากเมตตาไม่มีอุเบกขาเป็นรากฐาน เมตตานั้นย่อมแปรเปลี่ยนเป็นความยึดติด เมื่อเธอปรารถนาให้เขาสุข แต่เขากลับทุกข์ ใจเธอย่อมทุกข์ไปด้วย นั่นมิใช่เมตตาที่บริสุทธิ์ นั่นคือราคะที่แอบแฝง หากกรุณาไม่มีอุเบกขาเป็นรากฐาน กรุณานั้นย่อมแปรเปลี่ยนเป็นความเศร้าโศก เมื่อเธอปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ แต่เธอช่วยเขาไม่ได้ ใจเธอย่อมจมอยู่ในความหดหู่ นั่นมิใช่กรุณาที่บริสุทธิ์ นั่นคือโทมนัสที่บีบคั้น หากมุทิตาไม่มีอุเบกขาเป็นรากฐาน มุทิตานั้นย่อมแปรเปลี่ยนเป็นความฟุ้งซ่าน เมื่อเธอยินดีกับความสำเร็จของเขา ใจเธอย่อมฟู ย่อมเพลิดเพลิน และเมื่อเธอเห็นผู้ที่ได้ดีกว่า ใจเธอย่อมหวั่นไหว เกิดการเปรียบเทียบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุเบกขาจึงเป็นธรรมที่คอยประคอง คอยปรับสมดุลให้เมตตา กรุณา และมุทิตา ตั้งอยู่อย่างถูกต้อง อุเบกขา คือความเข้าใจ คือปัญญาที่รู้แจ้งถึงกฎแห่งกรรม คือกฎแห่งเหตุและผลว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน ภิกษุทั้งหลาย นี่คือความจริงที่ลึกซึ้ง อุเบกขา คือการยอมรับความจริงข้อนี้ มิใช่การปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ แต่คือการช่วยเหลือด้วยปัญญา คือการทำเหตุอย่างเต็มกำลัง แต่ไม่ยึดมั่นในผลที่อยู่นอกเหนือการควบคุม
เมื่ออริยสาวกเห็นคนกำลังจมน้ำ เขาย่อมกระโจนลุกไปช่วยด้วยกรุณา เขาทำอย่างเต็มที่ แต่หากกระแสน้ำเชี่ยวจนมิอาจต้านทาน และคนผู้นั้นต้องจมหายไปต่อหน้าต่อตา ปุถุชนย่อมร่ำไห้ทุกข์ทรมาน ยึดมั่นว่าเราช่วยเขาไม่ได้ แต่อริยสาวกผู้มีอุเบกขาย่อมวางสภาวะนั้นลง เขายอมรับความจริงว่าเหตุปัจจัยมันมีเพียงเท่านั้น เขาสงบแต่ไม่เย็นชา เขาเข้าใจ แต่ไม่ซ้ำเติมตนเอง เขารู้ว่าเขาได้ทำเหตุที่ดีที่สุดแล้ว ภิกษุทั้งหลาย อุเบกขาจึงมิใช่การไม่ทำอะไรเลย แต่คือการทำด้วยจิตที่ไม่แบก คือการรู้ด้วยจิตที่ไม่ยึด มันคือที่พักอันปลอดภัยที่สุดของจิต เพราะเมตตายังต้องอาศัยผู้อื่นให้สุข กรุณายังต้องอาศัยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ แต่อุเบกขาคือสภาวะที่จิตสมบูรณ์ในตัวเอง คือความสงบที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใดภายนอก มันตั้งมั่นอยู่บนความจริง และความจริงย่อมไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดเลย นี่คืออุเบกขาที่เกิดจากปัญญา อันเป็นธรรมเครื่องอยู่ของผู้สิ้นกิเลสทั้งปวง
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุเบกขานี้ไม่ใช่ธรรมที่จะฝึกฝนได้เฉพาะในยามนั่งสมาธิ แต่คือธรรมที่จะต้องใช้ในทุกขณะที่เธอลืมตาและกระทบกับโลก ภิกษุทั้งหลาย ในชีวิตประจำวันของเธอ เธอย่อมต้องพบกับความสมหวัง และย่อมต้องพบกับความผิดหวังเป็นธรรมดา เมื่อเธอสมหวังได้เลื่อนขั้น ได้ทรัพย์สมบัติ ได้รับคำสรรเสริญ ปุถุชนย่อมฟู ย่อมหลงระเริงยึดมั่นว่า นี่คือความสำเร็จของเรา จิตย่อมกระเพื่อมไปตามโลกธรรมฝ่ายสุข แต่ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีอุเบกขาเป็นเครื่องอยู่ เมื่อได้ เขาก็รู้ว่านี่คือผลแห่งเหตุปัจจัยที่เคยทำมา เขารู้ว่าสิ่งนี้มันไม่เที่ยง อนิจจัง วันนี้มันมี วันหน้ามันก็เสื่อม สลายไป เขาจึงใช้สอยสิ่งที่ได้มาด้วยปัญญา แต่เขาไม่ยึดติดมันด้วยใจ จิตของเขาจึงไม่ฟู แต่สงบและตั้งมั่น
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในยามที่เธอต้องผิดหวัง เจ็บป่วย ถูกตำหนิ สูญเสียคนรัก ปุถุชนย่อมแฟบ ย่อมโศกเศร้า ตีโพยโพยพาย ยึดมั่นว่า ทำไมต้องเป็นเรา โลกนี้ช่างโหดร้าย จิตย่อมจมในโลกธรรมฝ่ายทุกข์ แต่อริยสาวกผู้มีอุเบกขา เมื่อเสียเขาก็รู้ว่านี่คือผลแห่งกรรมเก่า รู้ว่านี่คือธรรมดาของโลกที่ไม่มีใครหนีพ้น เขารู้ว่าความทุกข์นี้มันก็ไม่เที่ยง เดี๋ยวมันก็จางคลายและดับไป เขาไม่ต่อต้านความทุกข์ เขาไม่ผลักไสความจริง แต่เขาเรียนรู้จากมัน และยอมรับมันด้วยใจที่เป็นกลาง จิตของเขาจึงไม่จม แต่สงบและตั้งมั่น นี่คือการอยู่กับโลกด้วยอุเบกขา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่ยากยิ่งกว่านั้น คือการวางเฉยต่อบุคคล เมื่อเธอมีเมตตาปรารถนาดีต่อบุตรธิดา เธอพร่ำสอนชี้แนะทุกวิถีทาง แต่เขากลับไม่เชื่อฟัง กลับไปคบคนพาล สร้างความเสื่อมเสีย ใจของเธอย่อมร้อนรน ย่อมทุกข์ ปุถุชนย่อมยึดว่านี่คือลูกของเรา ยึดว่าทำไมเขาไม่เป็นดังที่เราหวัง นี่คือเมตตาที่แปลเปลี่ยนเป็นอุปาทาน ความยึดมั่น เธอจึงทุกข์เพราะความคาดหวังของเธอเอง แต่อริยสาวกผู้ฝึกอุเบกขา เขายังคงทำหน้าที่ ยังคงสอนด้วยเมตตา ยังคงช่วยเหลือด้วยกรุณา แต่ใจของเขานั้น วางด้วยปัญญา ที่รู้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เราเป็นได้เพียงผู้ชี้ทาง เรามิอาจบังคับให้เขาเดินได้ เรามิอาจรับกรรมแทนเขาได้ เมื่อเขาทำเหตุแห่งความเสื่อม เขาย่อมต้องรับผลนั่นเอง เมื่ออริยสาวกเห็นความจริงข้อนี้ จิตย่อมคลาย จากการแบก จิตย่อมเป็นกลาง เขายังคงรัก แต่ไม่ยึด เขายังคงห่วงใย แต่ไม่ทุกข์ นี้คืออุเบกขาอันประเสริฐ คือการปล่อยสัตว์ทั้งหลายให้เป็นไปตามกรรม หลังจากที่เราได้ทำเหตุแห่งความช่วยเหลือ แล้วอย่างดีที่สุดแล้ว
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า อุเบกขาอันประกอบด้วยปัญญานี้ คือธรรมอันสูงสุด คือที่พึ่งอันเกษม คือบ้านที่ปลอดภัยของจิต เมื่อจิตมีเมตตาไร้ประมาณ แผ่ไปไม่มีขอบเขต เมื่อจิตมีกรุณาไร้ประมาณ ปรารถนาให้สรรพสัตว์พ้นทุกข์ เมื่อจิตมีมุทิตาไร้ประมาณ ยินดีในความดีของผู้อื่น แต่ภิกษุทั้งหลาย จิตนั้นจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อตั้งมั่นอยู่ในอุเบกขา อุเบกขาคือแผ่นดิน ที่รองรับทั้งดอกไม้ ความสุข สรรเสริญ และสิ่งปฏิกูล คือความทุกข์ นินทา โดยไม่หวั่นไหว โดยไม่ยินดี ไม่ยินร้าย แต่รับรู้ตามความเป็นจริง ภิกษุทั้งหลาย จงฝึกฝนให้มีจิตดั่งแผ่นดิน จงฝึกฝนให้มีจิตดั่งภูผา ที่ตั้งมั่นไม่สะเทือน ต่อลมปากของชาวโลก ภิกษุทั้งหลาย ที่สุดแห่งการปฏิบัติ คือการมีจิตที่ตื่นรู้ และวางเฉยได้ในขณะเดียวกัน ตื่นรู้คือสติ วางเฉยคือปัญญา เมื่อสติและปัญญาทำงานร่วมกัน อุเบกขาย่อมปรากฏ นี่คือสภาวะแห่งความสมดุล นี่คือสภาวะแห่งความเป็นกลาง นี่คือสภาวะที่จิตได้ยุติการต่อสู้กับโลก และได้ยอมรับโลกตามความเป็นจริง ภิกษุทั้งหลาย จงพักพิงอยู่ในอุเบกขานี้เถิด เพราะนี่คือสันติที่แท้จริง นี่คือที่จบแห่งความทุกข์ทั้งปวง